สบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อสบายดียาม ค่ำๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยังอยู่บ้านโนนฮังเนาะยังบ่ได้เมื่อ กำลังเตรียมตัวสิเมื่อกันนั่นแหละ เนาะมาแต่เก็บผัก ก่อนสิกลับก็สิมา รีวิวเฮือนว่า ที่เพิ่นเฮ็ดนะเนาะเฮือนพ่อกับแม่แหละเพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแหละ ผักของเก็บมานะ ให้มาร่อนใส่ถุง
สบายดีพี่น้อง จะพักใส่ถุงพี่น้องไว้ไปเก็บผักมาจะเอาผักใส่ถุงมากิน
อืม มากินอยู่บ้านนั่นแหละบ่ได้ซื้อ เนาะ
มันกินหลายๆมือตื้นมันเอาที่เรากินให้กับจับ
กินบ่ทันดอกเน่าทิ้ง ลูกชายให้แม่เอา ใครไหนแต่มาพี่นะมีคนเอาให้ไหนไอ้พูดนะวายไปทางใดบ่ได้พี่น้องเลย นี่เด้หลังคา เพิ่นมาอ่างแล้ว หายังบ่แล้วสร้างหยุดไปสองมือก็เลยบ่หยุดแล้วสั่นแล้วก็แล้วเลยแหละ
เบิ่งในได้ผ่านเห็นแนวได้
หลังคาฮะ
เห็นร่างกายมองไป
หลังคามงทางใดก็ดีเด้ จะมงทางใดเลย
หาเบิกสุดซอกสุดมุมข้างในมัน
บ่ นายเพิ่นเอาดินเขาแล้ว รถหนึ่ง
ปอดไม้ดูมันปอดไม้
บัดอันนี้อันนี้บ่ได้มงบ่ละเคย
อืมเบิดแล้ว
มงเบิดบ่ ก็เดียวบ่ได้มง <laughs> ปล่อยอากาศเขา <laughs> อันนี้เราดินเขาเรียบร้อย มาน้ำเรียบร้อย
โอ้เสียครับเสียครับ
เพียขาด ใส่คาตกบางไหนตกนะคุณละเคย ใส่คานะ น้ำนะ
ตกคุณตกที่แล้ว
ตกทั้งสองบ่ อืมเพิ่นถามใส่คาตกทางไหน
ได้ของ
ห่วย ใส่คาตกทางไหนบ่ฮู้แล้วเนาะ
ธรรมดา
<laughs> ตก ตกทั้งสองข้างแต่ว่าคนสิทางลิ้น
เป็นได้ไม้กระเทิน ไม่ก็ดีกระเทินนะ
ต่อเอาเหยยากไปช้าง
เยอะต่อต่อเลยว่า
เอา
ต่อบอนเดียวมันก็บ่เป็นตาต่อแล้วว่ะ
เย่เพื่อนเฮายังต่อเลย ไม่มันสั่นต่อเฮ้ย
ต่อกับมันนั่น
นึกว่าไม่เฮือนนะไม่สี่แปดหลายๆนะมันยังจักสิใช่ไหม ไม่เจ้าเลื่อยมาโอ้ยไม่คือกระทุกเพดานน่ะ
สำลังหนึ่งเลยเนาะหนึ่งสอง สองห้อง จิมงกระเบื้องมงโลซิ่งพอ
มา
โลซิ่ง
ทิ้งลงไว้เป็น
โลซิ่งน่าจะหัวไวเด้อ หัวนะมองนอดมันนะ
บ่ลงลุม ลบไปเล็กกระปูนะไว้เดี๋ยวคนเพิ่ม
เพิ่นว่าปูกระเบื้องไอ้ม่งกระเบื้องมันจังสิบ่ดังมันจังสิเย็น
แล้วไม่ถึงไปใส่เลย
แนวเขาบริษัท
ฮะ
เรื่องใหญ่เลยยังเลย
ว่าแม่ใหญ่ก็ยังหัวบ่แห้ง
นั่นแล้วมันก็แล้ว
โอ้ย
เอาวะ
เฮือนหัวก็บ่ได้นั่นบ่ได้ใด
บ่ ฮะ
หัวแต่นบ่ว่ากลางมันบ่เดียวนะ
บ่
ไม่ได้หัว
กลายหันมันก็บ่ได้หัว
มันหักเริ่มหัวเลยเด้
นี่ แบบนี้นะแบบ เราสิ
เพื่อนเฮานี่นะเออแต่ถ้าใส่ถ้าใส่ไม้อันนี้นะมันบ่นั่นดอก ถ้าใส่โครงหลังคาเหล็กนะเวลาน้ำหมอกตกแล้วมันอยากซึม ย่อยปัดปิชัง ย่อยย่อยยุ่ยย่างนี่คือเป็นไหนี่ <laughs>
เรียกมึงกับเบื่อ สิเป็นยังเล่าสิแล้วมันชอบ
อ่า มักย่อมงานี่ฮะนะคือพี่ลึกเถอะวะ ป้าตัว
รถมันแห้งที่ดึกแล้วตัดลง
ฮะตาถิ่มเลย
เอาดิ มา
โอ้มักย่อมหวานนั้นบ่แซ่บ
มันหวานเกิน
เออมันหวาน
หวานจนบุขาเป็นหวานจนบ่
ดินบ้านโนนฮังเนี่ยมันงามเนาะปลูกยังก็งามบ้านเฮาคือเป็นงาม แค่แย่อยู่ อันนี้เรือนมันใหญ่
เมื่อยสุกดิ้นแล้ว
เรือนมันใหญ่นี่งามนะคะเมื่อยชุกดิน โอ้ย
นอน
ก็คือเฮาแล้วจะมาอ้าปากเพื่อสิแล้วเสองห้องมันเมื่อยเมื่อยอะไรวะ
นี่เป็นสุขผู้เดียวจริงไง
เบิ่งเขาเฮ็ดคือว่าแวบแวบเจ้าเฮ็ดป้าโตเหือแตกเหือแตน
ตอนแรก มันยังพ่อนี่เป็นสุขผู้เดียวเอง
ฮะ
ทำทำนี่เป็นสุขยังว่าพ่อ
เออสุกกับมือหนึ่งอะไรสมองเขาต่อไปเห็นเด้
พ่อมือ
มันผัดสูงมันสูงกว่าตัวนี้ เพื่อทำมันสูงไหน เพื่อสุกสิเต็มแต่ละห้อง ผักอะไรเฮือนมาใหญ่นะ
มันจะดิ้นเลย
ฮะ เขาพ่อแล้วเนาะดินนั่นนี่นะ เออ
ได้ขุดออกซ้ำอีกแล้วพ่อ
ใส่แล้วก็ลายโพด
ขุด
เฮือนหลังนี่บ่พอต่อไปอีกสามห้องยังไงบ่พอพุ่นนะ
ลูกหลานมาหลายแล้วบ่มีบ่อยู่
<laughs> ฮะ เออ ลูกหลานหลาย สินอนในตารางหัวตารางเห็นห้องขันอยู่ตารางพี่
อืม
นอนเทิงคือเก่า
อืม
ก็เดี๋ยวเรามานอนตาราง
แต่ญาติลมมานอนเราย่านลม
อ้าว
เราย่านลม พอเราก็ปบเพื่อนคนวัดมืดคนมาปบเลย
กวง อืม กวงได้บ้านเฮือนเรา
กลางคืนกลางคืนก็ปบ
เออ ก็ขับกลางคืนก็ไม่ได้รับได้นอนดอก โป๊บย่านแห้ง ย่านลมเอาเฮือนไปเฮือนเพิ่นสูงได้บ่ได้ก่อบาดนี้ก่อแล้วเพิ่นก็สิบ่ไปทางใดได้แม่ใหญ่เลย แต่เก่าห้วย แล่นสอดเฮือนพุ่นแล้วเฮือนลูกสาวเพิ่นพู <laughs> อย่าแนวอย่า
เมื่อยกขึ้นนั่นแล้วยังบ่นอนแล้วยังปบ
ฮะ เออ
มือ
เราอะเลี้ยวบางคือห้วยคือมันติดเตเวลอยู่เราอะ
แล้วหอดบ่มาขึ้นใกล้หอดเฮือนแล้วบ่กินหอดเขา
มันต่อเลย ย่านแหง
แปดสิบหก
พอดีเป็นสามห้องเลยเนาะนี่เนาะ ทุบนี่ได้ถิ่มเบิดบ่พออันเนี่ย ถิ่มเบิดบ่
เออ
ก้อนอิฐนะ
เออ
ก็ทิพแล้วเอาได้
ก้อนบล็อก
นี่สิเอาได้อีก
เออทำสิอยู่บัดนี้ อยู่สองเถาจ้ะเอ้ย <laughs> ว่าตะนางบัดมาคบกันบ่ได้ลูกบ่มีบัดอยู่เต็ม <laughs> บัดบัดเวลาบ่มานะห่วยคือบ่มีคนนี่
เวลามาแล้วบ่มีไผมานอน
อืมเดี๋ยวบ่มีบัดนอน เพื่อนนะมันน้อยโพด บัดมาคบกันนะ
แล้วว่าชุดน่ะก็จนเมียเมียหมอไผกับเมียหมอหลักปบมานอนอยู่ดิ
ยังก็บุญได้เนาะ
เนอะ
บุญได้เนาะอันบ่มีบัดนอนนะ
อ๋อ อันนั้นเด้สิลูกเฮือนโต
ยัง แม่นบ่ เออ เขาก็ลืมเลย
ชุมนั้นมานอนเต็มอยู่ทั้ง
ให้ได้ร้อยเห็ดยังก็เนาะนะ แล้วบิดขาเนาะ
ให้ได้ใช่บ่
อ้อแง่โลดร้อยเฮ้ย
<laughs>
โอ้ย
มันหูนี่ได้บังเนาะ
มันบ่มีพอแต่มันเหี่ยวเต็มบ่ได้เปียกบ่ได้บ่จัก
เอื้อยเอื้อยบิดขาจะหายเนาะ
นอนมึงตาอยู่เนาะ
ฮะ
ไพ่มันหู
โอ้ย
อีร้อยไปชังหัวอุ้มแลนเหาะแลน
โอ้ยไปห้องหมอจนครบห้องหมอเลย
แล้ว
บิดขาเนาะ
แต่นี่ร้อนมันให้ฉันบอก
โอ้ยให้แต่เฮาอยู่ในไผผู้แม่เอ้ย สี่
เริ่มนะไปถูก
สิบโมงมันก็ลุกมาลำเลยเงิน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  อย่ามาป่น
ห้องหมอได้ดีไปปุ๊บ
เออ อันเดียวกันนั่นเลย
เขาว่าว่าห้องหมอเมืองดีก็ไปไปนอนจนว่าผีหลอก
อืม <laughs> นอน ขอมันบ่มีคนมาจักผีจังหรอ
อ้าวขับมาเขาก็ โอ้ยทำห้องนะ
วันมื้ออื่นก็ได้มงบ่จักเนี่ยเนาะ
เขามีเฮือนเขา ทำห้องพิเศษทำมาอันประตูตีไลนอนเรียบร้อย
คักเลยเนาะบัดนั้นแม่
เชียง คนย่างเชียงล่างสวยเดี๋ยวยังบดคืน
เยอะ
หักลงไปช่องหากันคือว่าแค่ย่างก็บ่เห็นว่าสิเห็นย่าง
แสดงว่า ห้องหมอนั่นนะคนตายหลาย
ที่แห่งหลังไม้ปีผู้โชนะไปนอนกำลังดินอันนั้นแหละ
โอ้ยลังใหม่ก็มีอันเทียนนั่นน่ะนะ
อย่าเขาว่าเขาเห็ดกินเห็ดอยากอยู่หักไปช่องหาบ่ได้เห็นเชียงล่างถ้วยเชียงอันเปิดน้ำนะโอ้ย
อ่ะ มื้ออื่นก็ได้มงได้เนาะละละบ่าว
ชอบแม่พ่อ
ฮะ
ลายเนี่ย
ครับ
เออมันหลายเวียก <laughs>
จะได้มาเห็นนี่แล้ว
เออมันสิตัดบักน้อยๆเนาะ
ไม่ใช่ปักเวียดได้ค่ะ
มันเป็นหยัง
ก็เรียกมันไปน้ำชู
ตัดเย้ามันนี่แหละ
ตัดอีกเลย
เด้มันอยู่ในนั้น
แต่บอก
มันนอน
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
มันมันมันว่ามันเหลืองกับผักกับเบี้ยอยู่น้ำมัน
อ่าต้นผักกันเทีย <laughs> ว้าว
เด็กน้อยจากแล้วลังเถื่อมันกะม่านเรืองเถื่อมันกะม่านแดง
ใหญ่มากมันก็เศร้า
มันม่านเรืองม่านแดงอยู่หันแล้วเด็กน้อย
อ่า
มันมันหนักใจได้มันของมันยาห่วม
มัน ห่วยของมันนะเนอะเหรอ ลูกลูกชายเดียวเนาะเยอะ
มันรู้ดับที่กันชัยดำแก้ว แล้วเอิงเห็ดกับบ่ได้โดยตัว
พอให้
แม่นบอก
เยอะ
บ่บุกว่าคงบ่บุก
เขาไปกิน
บักลา บักลาใส่
แล้ว
อำลาพระจากพี่น้องเลยเนาะ
ช่วยจะบอก
ขอบคุญขอบคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะคลิปนี้ก็มารีวิว เรียนไม่ใหญ่ก็คืออะไรให้เบิ่งเนาะ
มาที่หันได้บัดนี้
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้ว สบายดี